ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตาสองฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงมา ก็เป็นเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีผมได้เหยื่อยางใหม่นะครับ เป็นเหยื่อยางสกิปปิ้งนะครับ สำหรับงานชะโดนะครับ ตัวเบ็ดจะเป็นตัวเบ็ดขนาด หกโอนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็วันนี้ผมจะมาทำการ วิธีประกอบชุดเหยื่อสกิปปิ้งนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าได้ดูนะครับอุปกรณ์ที่จะแถมมาในซองก็จะมีตัวเหยื่อนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น คล้ายๆที่เสียบทุ่นนะครับของชิงหลิว สองตัว แล้วก็ตัวเบ็ดขนาด หกโอนะครับหนึ่งตัวนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาประกอบกันแล้วกันนะครับ ครับก่อนอื่นเพื่อนๆได้ขึ้นมาปั๊บเพื่อนๆดูลายเขาก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับลายเขาทรงหัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเราได้ตัวเบ็ดขึ้นมาก็ดูแล้วก็ทำตามไปช้าๆเลยนะครับเพื่อนๆ เนื่องจาก ลูกค้า ลูกค้าซื้อไปเสร็จแล้วเขาเย็บไม่เป็นนะครับ ก็เลยจะมาสาธิตวิธีการเย็บเหยื่อประเภทนี้ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เนี่ยครับจับได้แล้วเราก็แทงลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ แทงลงไป แทงลงไปก่อนนะครับ เย็บร้อยขึ้นไป เอาให้สุด เน้นไว้ให้สุด เสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกนะครับ พลิก พลิก พลิกขึ้นมาก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวเบ็ดเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับอ่า เสร็จแล้วต่อมา ต่อมา ให้เราเอาคล้ายๆตัวที่เสียบทุ่นนะครับ เน้นนะครับเพื่อนๆ เอางี้ละกัน ให้เราร้อยช่วงตัวบนนะครับ ตัวบน ตัวบนเนี้ย ให้ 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 ให้เราล็อก เอาตัวด้านที่เป็นตัวเล็กนะครับ เข้าก่อนนะครับ ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เราจะเอาไว้ล็อก ล็อกตัวเหยื่อเนี่ยครับ ไม่ให้ปากเขาฉีกนะครับ โดยวิธีการร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ตามดูแล้วกัน ค่อยๆร้อยนะครับ เน้นว่าค่อยๆร้อย ค่อยๆร้อยเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆทำ ส-สายตาก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ อ่า ค่อยๆร้อย ค่อยๆร้อยเข้าไปนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆดันเข้าไป ค่อยๆทำ เนื่องจากสายตาของผมไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เย็บก็เลยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ อ่า ค่อยทำเข้าไป ครับ ครับ กล้องอาจจะไม่ค่อย ครับกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสสักหน่อยนะครับ ลักษณะเหยื่อที่ได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นการล็อกปากเขาไว้นะครับ อ่าไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับอ่าลองดูเนี่ยจะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆเสร็จแล้วจากนั้นเราเอาอีกตัวนะครับตัวที่เป็นที่เสียบทุ่นอีกตัวนะครับเพื่อนๆนี่ แต่รอบรอบเมื่อกี้เราเอาตัว ตัวที่ว่าตัวด้านเล็กนะครับเอาเข้าก่อนนะครับ สับกันนะครับเราจะเอาตัวด้านใหญ่ เข้าก่อนบ้างครับ ครับ ตัวด้านใหญ่นะครับเพื่อนๆเน้นว่าค่อยๆทำตามแล้วกันครับเพื่อนๆกล้องมันอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอ่า ลอยเข้าไป ตัวนี้ตัวนี้ที่เราจะลอยนี่จะเป็นการล็อกล็อกตัวเหยื่อนะครับเมื่อกี้เราจะล็อกฝั่งปากเขานะครับเพื่อนๆ ครับเน้นว่าค่อยๆทำนะครับเพื่อนๆร้อยเขาเข้ามานะครับอ่า ครับจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราร้อยได้เสร็จปั๊บเพื่อนๆครับเพื่อนๆเห็นร่องตรงกลางไหมครับเพื่อนๆมันจะมีร่องตรงกลางอยู่นะครับตรงนี้ครับอ่าให้เรากะระยะตัวเบ็ดนะครับ แล้วก็แทงทะลุเข้าไปด้านบนนะครับ ด้านบนเขาก็จะมีร่องเอาไว้เก็บตัวเบ็ดอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับแทงให้ทะลุขึ้นไปครับ เขาจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่าค่อยๆดูค่อยๆทำนะครับเขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเวลาเพื่อนๆใช้งานนะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆผมจะเก็บตัวเบ็ดลงไปสักหน่อยหนึ่งครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เขาจะไม่สะดุดแล้วครับ เน้นว่าเย็บลงไปนิดหน่อยนะครับส่วนฝั่งนี้ที่เราทำการล็อกนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวอย่างเนี่ยให้เราดันเข้าไปนะครับ ครับเพื่อเป็นการล็อกเหยื่อ เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ส่วนนี้ล็อกทางปากนะครับกันปากฉีก ส่วน สายสายหน้าตัวนี้เพื่อนๆจะต่อเป็นสาย N N ถักก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสลิงก็ได้นะครับให้ต่อสักประมาณสักคืบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ครับเนี่ยครับ ลักษณะของเหยื่อสกิปปิ้งที่เราประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ครับ ข้อดีของเขาคือคือการตีเข้ายัดป่านะครับเขาจะไม่ค่อยติดนะครับตีลุยที่รกได้ตีลุยป่าบัวได้นะครับเออข้อดีของเขา เวลาเราลากลากมาอย่างนี้เวลาเขากัดกัดก็ให้เพื่อนๆลดคันสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นการส่งสายครับไม่ต้องส่งนานนะครับเน้นว่าไม่ต้องส่งนานครับ อ่าเพราะว่าฟันชะโดเขาคมมากครับกลัวเขากัดถูกสายหน้าเราจะขาดไปนะครับส่งสักหน่อยแล้วเราก็วัดครับวัดย้ำสักสองทีนะครับเพื่อนๆไม่ต้องวัดแรงหรอกครับตัวเบ็ดเขาคมแข็งแรงอยู่ครับขนาดหกโอนะครับ ครับก็จบไปอีกงานนะครับเพื่อนๆสำหรับการประกอบเหยื่อสกิปปิ้งนะครับ ครับ ก็เห็นลูกค้าหลายท่านมาสอบถามวิธีการเกี่ยวเหยื่อประเภทนี้ครับผมก็เลยทำเป็นคลิปลงให้ดูดีกว่าครับเพื่อนๆเน้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับส่วนมือเก่าก็ถ้าผมทำผิดถูกอะไรก็ แนะนำผมบ้างก็ได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำลงให้ดูอีกนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ